สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งแล้วกับการรีวิวไอเทม บี เอ็น เค นะ ซึ่งเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ก็ผมได้รีวิวของทีม เอ็น ไฟว์ ไปแล้ว อันนี้มาถึงข่าวทีม บี ที นะ มันก็คือสูจิบัตรของทีมนะครับ ผมจะไม่พูด เยอะแล้วกันนะว่ามันคืออะไรไง มันก็คือเป็นหนังสือที่ไว้แนะนำของทีม เอ็น ไฟว์ เอ้ย อันนี้ของทีม บี ที นะโทษทีนะ ก็คือของทีม บี ที นะจะเป็น member อีก กลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งของ เอ็น ไฟว์ เมื่อกี้ผมอาจจะไม่ได้แนะนำ member ใครมีใครนะ อาจจะต้อง ลองไปดูรายชื่อแล้วเนาะ แต่ว่าทุกคนที่ตาม บี เอ็น เค ก็อาจจะพอรู้อยู่แล้วนะครับ ก็ ให้ดูกันว่า กัปตัน ของทีมนี้จะเป็นปันนะครับ แล้วก็รองกัปตันก็จะเป็นเจนนิสเนาะ เป็นคู่ ship เรือหลายๆคนที่คนชอบกันนะ ก็ อันนี้ก็เป็นรูปภาพนะ หลักๆของทีม บี ที อันเนี้ย เพลงเขาจะเน้นความเท่ความคูลแล้วก็ความแข็งแกร่งมากกว่านะครับ ซึ่ง เอ่อ หลายๆคนใน member นี้ก็ก็ดูมีความเท่ความ cool ความแข็งแกร่งจริงๆนะ อย่างเซตเนี้ย ก็จะมีปันที่แต่งตัวเป็นผู้ชายนะครับ แล้วก็มีอันนี้เชื้อปังหรือเปล่านะไม่แน่ใจ ก็แต่งตัวเป็นผู้ชายนะ ซึ่ง เอ่อต้องบอกก่อนว่าเล่มนี้มันค่อนข้างออกนานแล้วกับ เอ่อเล่ม เอ็น ไฟว์ วันก่อนนะ ก็ member หลายๆท่าน ที่อยู่ในนี้ก็อาจจะมีการผลัดเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปเนาะก็ก็ตามเวลานะครับ ก็ ผมมารีวิวช้าไปหน่อยกับตัวหนังสือตัวนี้ก็เลยอาจจะทำให้ดูแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ ลองดูกันไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกสายสะสมสำหรับคนที่ชอบสะสมเนาะ สูจิบัตรเป็นหนังสืออะไรที่ผมว่าคุ้มมากๆนะ กับขนาด เอ สาม เทียบกับมือผมเนี่ยใหญ่มากเนาะ แล้วก็โดยเนื้อกระดาษอะไรดีดีแบบดีเลยเนี่ย ผม ผมว่ามันมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ากับกับคนนักสะสมนะ แล้วก็รูปสวยมากนะครับ อันนี้จะเป็นเพลงโฮชิเบะที่ค่อนข้างเป็นที่กล่าวขวัญร่ำลือกันนะ แล้วก็นี่อันนี้ unit น่ารักน่ารักเออคือคือในเซตเพลงอ่ะเขาก็จะมีเพลงน่ารักน่ารักแซมแซมนิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็ เพลง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวที่เท่ cool ๆนั่นแหละ แล้วก็อันนี้วันที่ผมอัดคลิปนะครับ เขาเพิ่งจะมีประกาศเปิดตัวของ ซี จี เอ็ม ที่เป็นประกาศทีมเนาะ ก็ตอนนี้ของ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ประกาศทีม C แล้ว ก็เห็นดีนะประกาศบอกว่าตอนนี้ประกาศแค่ สิบสอง คนก่อน แต่ว่า ซี จี เอ็ม เขาก็ยังไม่มี theater นะ ยังไงก็รอดูกันแล้วกันนะว่าหลังจาก ซี จี เอ็ม ประกาศทีมแล้ว ถ้าประกาศ theater ต่อไปจะมีอะไรยังไงบ้างเนาะ จะมีการ shuffle ทีมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ shuffle ทีมอาจจะยังไม่มาเร็วๆนี้หรอก แต่ว่า พอมีประกาศทีมปุ๊บเขาก็จะอาจจะออก item แบบนี้มาก็คือสูจิบัตรนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกใครสายสะสมหรือชอบ เก็บนะ ผมว่าไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงนะ ถ้าเขาออกมาแนะนำให้สั่งซื้อกันนะครับ ซึ่งอันนี้เอ่อก็จะมีคอมเมนต์ ตอนความรู้สึกของน้องๆนะเขียนไว้นะ แล้วก็ ลองไปหาอ่านดูนะ ผมอาจจะไม่ได้เจาะเป็นเมมเป็นเมมไปนะ อันนี้ผมจะมารีวิวเพราะว่าไอเทมชิ้นนี้ค่อนข้างออกมานานแล้วแต่ด้วยสถานการณ์โควิด กับตอนนั้นที่ไม่ค่อยจะว่าง มารีวิวสักเท่าไหร่ก็เลยทำให้มารีวิวช้านะ แต่ว่า ไหนๆ ซี จี เอ็ม เขาประกาศทีมแล้วผมก็เลยเออหยิบมารีวิวกันหน่อยดีกว่าเผื่อถ้า ซี จี เอ็ม มีออกสูจิบัตรอย่างนี้ ผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆไปเก็บสะสมกันนะครับ อันนี้สำหรับทีม บี ที ของ BNK สี่สิบแปด เนาะยังไงถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ ถ้าเกิดสมมติถ้ายอด ผมถึงผมสามารถทำคอนเทนต์ใหม่ๆได้ อย่างเช่นมาไลฟ์พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง บี เอ็น เค ก็ดีโฟ เอ่อ ซี จี เอ็ม ก็ดีนะครับ ก็จะได้มีอะไรมาคุยกันนะ ผมชอบคุยนะเผื่อเพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับงั้นวันนี้ก็ขอไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ